พื้นดินที่เคยรกร้างว่างเปล่านะคะวันนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นแปลงเกษตรปลูกพืชผักสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับราษฎรในโครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ หกสิบปีมาแล้วที่รอยพระบาท ผู้ทรงเป็นทั้งพ่อและแม่ของแผ่นดิน ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเคียงคู่กัน เพื่อเสริมสร้างบ้านหลังใหญ่ที่ชื่อว่าไทยนี้ ให้เป็นบ้านที่อบอุ่นปลอดภัยแก่ลูกๆของพระองค์ เมื่อพ่อทรงสร้างแหล่งน้ำพัฒนาดินป่าไม้เป็นฐานรากให้ลูกๆประกอบอาชีพทำมาหากิน แม่ ทรงช่วยพ่อสร้างความเข้าใจในคุณค่าป่าไม้เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติพร้อมกับสร้างแหล่งอาหารชุมชนและปลูกฝังให้ลูกๆรักษาและสืบสานงานศิลป์ควบคู่กันไปเพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จะเห็นได้ว่า เป็นรูปธรรมที่เกิดประโยชน์แก่ประชาชนที่เป็นตัวอย่างและแบบอย่างเนี่ยมีหลายโครงการด้วยกัน โครงการแรกก็ได้โครงการธนาคารอาหารชุมชน ฟู้ดแบงค์เนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ ที่ท่านได้ส่งให้ลักษณะของการสร้างแหล่งอาหารในชุมชน ให้เชื่อมโยงกับที่ ที่ป่าที่อยู่ในป่าเนื่องจาก maehongson เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพื้นที่ป่าภูเขาทั้งนั้นที่ราบเนี่ยมีน้อยมาก ฉะนั้นที่ทำกินในที่ราบเนี่ยมีน้อยแต่ว่าที่ทำกินในป่าเนี่ยยังมีอีกเยอะท่านก็ทรงว่าทำยังไงจะสร้างแหล่งอาหาร ในป่ารอบๆหมู่บ้านได้นอกจากนี้ก็งานด้านด้านศิลปะหัตถกรรมศิลปาชีพเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงจัดตั้ง ศูนย์ศิลปาชีพ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ของจังหวัด maehongson ขึ้นไม่ว่าจะเป็น โครงการในการที่ ปลูกหม่อนและเลี้ยงเลี้ยงไหมได้ทรงโปรดเกล้าให้ให้นำเรื่องการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยมันเป็นอาชีพทอผ้าพื้นเมือง เรื่องทอผ้าไหมเรื่องของการจักสานเรื่องของ ช่างเหล็กช่างเงิน ต่างๆเนี่ยทรงใครถนัดอะไรชอบอะไรเนี่ย ท่านทรงไม่ขัดหรือสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย ทรงส่งเสริมพระราชกองทุนให้ทั้งนี้เพื่อได้สร้างอาชีพแล้วก็สร้างปัญญาสร้างแนวความคิดให้เกิดขึ้นด้วยตัวของตัวเอง
โครงการธนาคารอาหารชุมชนในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่บ้านนาป่าแปก ตำบลหมอกจำแปอำเภอเมือง จังหวัด maehongson วันนี้จึงได้เป็นพื้นที่ต้นแบบ คนกับป่าสามารถอยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างเกื้อกูล ในขณะเดียวกัน ราษฎรของพระองค์ก็ได้เรียนรู้การทำเกษตรกรรมที่เหมาะสม ทั้งการปลูกพืชไร่ ไม้ผล และการเลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ผลิดอกออกผลจากทรัพยากรดิน น้ำและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ได้กลับมาหล่อเลี้ยงผู้คนในพื้นที่ทั้งบนดินและใต้ดิน อันแสดงถึงระบบนิเวศที่สมบูรณ์
ทรงมีพระราชดำริในเรื่องของธนาคารอาหารชุมชนเนี่ยถ้าเรามอง ถ้าเรามองเรื่องธนาคารอาหารชุมชนเนี่ยมันจะเป็นมองเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะมีพืชมีอย่างที่เราปลูกอยู่บนดินมั้งครับปลูกอยู่บนดินเนี่ยมีมะม่วงลิ้นจี่ลำไยผักอย่างต่างๆเนี่ย ตัวนั้นคือเป็นเป็นธนาคารอาหารทางด้านพืชเนาะที่อยู่บนดินเนาะแต่ที่ยังมีอยู่ที่สำคัญเนี่ยคือว่าในใต้ดินเนี่ยมันยังมีอาหารของคน maehongson ที่เราหันง่ายๆที่หันเดียวนี่คือเปิดท้องเองก็แมงคิซัว
ถ้าถ้าเป็นนี่เป็นของจีเบา
แมงกุดจีอันนี้คือเป็น ตัวอย่างของ แมงกุดจีของ maehongson เนี่ยเป็นแมงกุดจีที่มีขนาดใหญ่แล้วก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นปุ๋ยได้อย่างดีนะครับนี่ครับเป็นปุ๋ยมีจุลินทรีย์ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพ ดินในพื้นที่ได้อย่างดีนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ธนาคารอาหารชุมชน ตามแนวพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานให้กับคนใน maehongson
เหนืออื่นใด พระเมตตาพ่อและแม่ของแผ่นดิน ได้ทรงสร้างชีวิตใหม่ให้กับครอบครัววางใหม่ ซึ่งเป็นราษฎรชาวไทยภูเขา ในพื้นที่โครงการธนาคารอาหารชุมชน บ้านนาป่าแปก จังหวัด maehongson ได้หลุดพ้นจากความทุกข์เข็ญ ความยากจน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เลี้ยงตนเองได้อย่างพอดีพอกิน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ที่เจ้าพ่อหลวงได้ทรงสอนไว้ภาพรอยยิ้มแห่งความอบอุ่นของครอบครัวน้อยๆของชาวม้งนี้นะคะ ได้บังเกิดขึ้นก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
现在当完机器当，
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานโอกาสให้กับพวกเขาค่ะ
no。
สวัสดีค่ะ